สวัสดีค่ะ ดิฉันพัฒนันตรงกิจไพศาลนะคะ เป็นรองกรรมการผู้จัดการกลุ่มบริษัทโกรเวลนะคะ ภายใต้แบรนด์สินค้าโกรเวลค่ะ ในกลุ่มบริษัทนะคะก็จะมี 3 บริษัทอยู่ด้วยกันนะคะ จะเป็นบริษัทโกรเวลแมนูแฟคเจอริ่งจำกัด บริษัทโกรเวลบัสเทคจำกัด แล้วก็บริษัทโกรเวลแอปเปิลซิต ไทยแลนด์จำกัดนะคะ ซึ่งทั้ง 3 บริษัทเนี่ยจะทำผลิตภัณฑ์ในกลุ่มเดียวกันหมดเลยนะคะ ก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ในเรื่องของเครื่องขัดผิวโลหะ แล้วก็ในส่วนของเม็ดขัดผิวโลหะ นอกจากนี้เรายังมีงานรับจ้าง ขัดผิวโลหะ แล้วก็ทำสีด้วย จริงๆแล้วเราก็ดำเนินธุรกิจมาได้ประมาณ 20 กว่าปีแล้วนะคะ แล้วก็ในเรื่องของความเชี่ยวชาญนี่ไม่ต้องพูดถึงนะครับ แล้วก็ในส่วนของเรื่องของ ผู้ที่ทำงานตรงนี้ก็ล้วนจะมีประสบการณ์ทั้งนั้นเลยกว่า 10 ปีนะคะ ผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ จะมีผลิตภัณฑ์หลักนะคะ อยู่ 3 ผลิตภัณฑ์หลัก ผลิตภัณฑ์แรกก็จะเป็นเครื่องขัดผิวโลหะนะคะ อันนี้เราจะออกแบบนะคะให้ตามความต้องการของลูกค้า เครื่องขัดผิวโลหะนี่จะใช้ในงานของลักษณะของการ ขัดสนิมนะคะ ลบรอยคีบจากงานขึ้นรูปอะค่ะ แล้วก็แนวเชื่อมลดรอยเชื่อมนะคะ แล้วก็ในเรื่องของการ ทำเตรียมผิวให้หยาบขึ้น เพื่อที่ว่าลูกค้าสามารถเอาไปใช้ในสู่กระบวนการอื่นต่อไป อย่างเช่นว่าการทำผ้าเบรกส่วนในผลิตภัณฑ์หลักที่2นะคะ ก็จะเป็นเม็ดขัดผิวโลหะ ซึ่งเราจะมี2ชนิดคือชนิดกลมและชนิดเกล็ดนะคะ ซึ่ง ลักษณะการใช้งานก็ขึ้นอยู่ความต้องการของลูกค้าว่าต้องการผิวละเอียดและหยาบแค่ไหนสำหรับผลิตภัณฑ์หลัก ตัวที่3นะคะ ก็จะเป็นงานรับจ้างนะคะ ขัดผิวโลหะหรือยิงทราย แล้วก็งานทำสีค่ะ ซึ่งลูกค้าที่มาทำส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นชิ้นงานมีตั้งแต่ขนาดเล็กจนถึงขนาดใหญ่ ผลิตภัณฑ์หลักของเราทั้ง 3 รายการนะคะ ได้รับการรับรองคุณภาพตามมาตรฐาน ISO 9001 เวอร์ชัน 2015 เรียบร้อยแล้วนะคะ ปัจจุบันนี้ทำออฟไลน์อยู่นะคะ ก็โดยการที่ให้เซลล์วิ่งเข้าไปติดต่อลูกค้าโดยตรง และตอนนี้เรากำลังจะเพิ่มกลยุทธ์ทางการตลาด เพิ่มไปช่องทางหนึ่งก็คือการทำธุรกิจออนไลน์ ก็คือช่องทางแรกก็จะเป็นในเรื่องของ Google Ads ช่องทางที่ 2 ก็จะเป็นเรื่องของ YouTube ในช่องทางที่ 3 ก็คือ Facebook ที่ได้นำเสนอออกไปก็คือจะเป็นในเรื่องของการออกแบบผลิตภัณฑ์ใหม่ๆนะคะ แล้วก็การ ออกบูธแสดงสินค้าทั้งในประเทศและต่างประเทศ กลยุทธ์เราเนี่ยนอกจากออฟไลน์แล้ว เราอยากจะทำการตลาดออนไลน์ด้วย เราก็เลยคิดว่ามันเป็นเรื่องที่ดีที่ว่าเราจะได้ มาเข้าฝึกอบรมแล้วได้ความรู้เพิ่มเติมนะคะ เดิมเราจะตั้งใจจะทำแค่เว็บไซต์แค่นั้น แต่ว่าเรายังไม่มีความรู้อย่างอื่นเลยว่าการทำเว็บไซต์แล้วเนี่ยสามารถที่จะ ทำการตลาดออนไลน์ให้เราได้ประโยชน์มากขึ้นกว่าเดิมได้อย่างไร จากการที่ได้ฝึกอบรมนะคะ ได้รับความรู้มากเลยค่ะ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่สำคัญที่สุดที่เราคิดว่าเราได้เลยว่าก็คือการเขียนคอนเทนต์ การเราจะเขียนคอนเทนต์ยังไงให้ได้เป็น valuable content นะคะ ที่ว่าทำให้เราเนี่ยจูงใจให้ผู้ชมและลูกค้ากลุ่มเป้าหมายของเราเนี่ยสนใจมากขึ้น เป็นเรื่องที่ดีมากเลย แล้วนอกจากนี้แล้วยังเป็นเรื่องของการทำ sales page content นะคะเนี่ยอันเนี้ยก็จะช่วยเพิ่มยอดขายให้กับบริษัทได้มากขึ้น แล้วก็นอกจากนี้แล้วเนี่ย ยังได้เรียนรู้ถึงในเรื่องของการทำ SEO แน่นอนว่าบริษัทจะต้องพยายามที่จะได้เรียนรู้ที่จะสามารถเขียนคอนเทนต์ในการที่จะใส่ keyword ให้ได้มากที่สุดที่เกี่ยวข้องกับผลิตภัณฑ์ของบริษัท เพื่อทำให้เว็บไซต์ของบริษัทเนี่ยไปอยู่ในบรรทัดแรกๆในการค้นหาของผู้ชมและก็ลูกค้ากลุ่มเป้าหมายค่ะ ผลลัพธ์นะคะที่เราได้ทำการตลาดออนไลน์เนี่ยแน่นอนว่าเราได้รับการตอบรับจากลูกค้านะคะหรือผู้ชมที่สนใจสินค้าและผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยเข้ามาประมาณ 20% แล้วนะคะซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากเลยค่ะ อยากจะเชิญชวนเพราะว่าใช้งบน้อยแต่ผลสัมฤทธิ์สูงมากค่ะ ต้องขอขอบคุณทางกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมอีกครั้งหนึ่งนะคะ การที่บริษัท ได้เข้ามาร่วมโครงการนี้ได้รับความรู้และประโยชน์มากมายที่สามารถใช้ได้จริง ซึ่งแน่นอนว่านอกจากจะสอนวิธีการทำเว็บไซต์ หรือสอนวิธีการ เขียนคอนเทนต์เทคนิคต่างๆ อยากจะฝากเลยว่าก็คงอยากจะขอให้อาจารย์อย่าทิ้งพวกเรา เพราะนั้นก็ยังอยากจะให้ขอคำแนะนำนะคะคำปรึกษาหลังจากโครงการที่ปิดไปแล้วก็ดีอย่างเงี้ยค่ะเพื่อที่ว่าเราจะได้สำเร็จไปด้วยกันและพร้อมกันนะคะ ขอบคุณมากค่ะ